น้อย
เพราะว่าพี่เจนจนค่ะ ไม่
ใครจะเชื่อพี่เจน พี่เจนพูดออกมาแบบนั้นใครจะเชื่อ
<laughs> ไม่ ไม่ถ้าใครเป็นแฟนคลับพี่จริงๆจะรู้ว่าเงินพี่อะอยู่กับคุณแม่
อ่า
คือพี่อะเป็นคนที่ คุณแม่เป็นคนเก็บเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ตั้งแต่เข้าวงการ
ค่ะ
อันเนี้ยต้องเล่าเรื่องพี่ก่อนในส่วนของพี่นะ
อ่าใช่
คือตั้งแต่พี่อะกลับมาจากอเมริกา แล้วพี่ก็ทำงานตั้งแต่ตอนที่อายุ
สิบ
สิบสิบกว่าประมาณสิบสองสิบสามอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่เนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานอย่างเดียวแล้วไม่เก็บสตางค์เพราะว่าแม้กระทั่งได้เช็คมาจากโฆษณาพี่ยังโยนทิ้งเลย
อืม
เพราะไม่รู้ว่าเป็นเช็คนึกว่าเป็นกระดาษ
เนาะ อ๋อ
พี่จะไม่สนใจเรื่องของสตางค์เพราะมันเป็นเรื่องของตัวเลข พี่จะไม่ยุ่งเลยเพราะมันปวดหัว เพราะฉะนั้นคุณแม่เนี่ยจะพี่จะให้เงินเก็บทุกบาททุกสตางค์กับคุณแม่
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเงินหรือว่าอะไรยังไงของพี่เนี่ยอยู่ที่คุณแม่หมดแล้วซึ่งพี่อยากจะแนะนำให้กับทุกๆคนนะคะว่า
ฝากเงินกับคุณแม่
ฝากเงินไว้กับคุณแม่ค่ะ เพราะอย่างน้อยอ่ะมีดวงสองดวงไงอย่างน้อยดวงเราไม่ดีดวงแม่ดีอ่ะมันจะได้เกลี่ยกัน
ค่ะ อ่า
หรืออย่างน้อยเราโง่แม่แม่ไม่โง่ชัวร์เพราะแม่เรามองอะไรออก
เออ
ใช่ไหมอันนั้นเป็นความโชคดีของเรา เพราะฉะนั้นเงินที่เสียไปประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือเออมันเป็นเงินที่เจนเนี่ย เก็บค่อยๆเก็บทยอยเก็บให้น้องโนล่า
อืม
เพราะเจนก็รู้สึกว่าเออเอาจริงนะอ่ะเล่าต่อเลยไหมอ่ะ
แล้วต่อเลย
เล่าต่อเลยไหมเล่าต่อเลยไหมเล่าต่อเลยไหมคะขออีก
นี่เดี๋ยว คือคือตอนเนี้ยแชร์มาใจมา แต่ยอดไม่ขึ้น
ขออีก
ยอดไม่ขึ้นค่ะ
ฮะโอเคป่ะ
ตอนเนี้ยยอดไม่มาค่ะ
เออ
เดี๋ยวจะเล่าต่อได้แต่ชำระตังก่อนค่ะ
อ่ะ ขอห้าหมื่น ขอ
ซื้อกางเกงในก่อนค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ตอนนี้
กางเกงในก่อน
เดี๋ยวกกนกกน
ซื้อกางเกงใน
กกน
โอ้อยากเล่า
ก่อนค่ะ
ก่อนค่ะ
มากเรื่องเนี้ยอยากเล่ามาก
อยากเล่ามากเอากางเกงในก่อนค่ะทุกคนค่ะกางเกงในเข้าค่ะ
อ่ะอย่าบังหน้าพี่สิกางเกงในเนี่ย เออ
กางเกงในเข้าค่ะกางเกงในเข้าค่ะ
เอากางเกงในเข้าค่ะขอยอดหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวจะเล่าต่อค่ะ
นี่